สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับวิษณุไปเมนทาลิตี้นะครับ ก็ <coughs> วันนี้ก็จะมาเปิดตัวไป ตัวใหม่ของผมนะครับ เป็น ไปเจ้า Dunhill ปี หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าสองสอง นะ ก็น่าจะเป็น วัตถุโบราณแล้วล่ะอ่าฮะก็ดีใจมากๆที่ประมูลมันมาได้นะครับ ก็หายากมากแล้วก็ ราคาสูงสูงนะครับ ก็ มันก็ตกประมาณเกือบ สองหมื่น ได้นะครับ รวมค่าส่งรวมค่าภาษีแล้วนะครับ เพราะว่า ราคารุนแรงมากนะฮะ ก็เป็น ตัวที่จ้องมองแล้วก็ เขาเรียกว่าหาให้ลงตัวนะครับ ส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ค่อย สูบนานสักเท่าไหร่ เต็มที่ก็ชั่วโมงหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็สูบช้าด้วย โบประมาณสัก สอง เอ มันมีความเหลือเฟือมากๆแล้วสำหรับผมนะ ผมก็ ก็เลยหาแต่ตัว สอง เอ นี่ค่อนข้างหายากหน่อย ตัว standard ทั่วไปจะเป็นตัว สี่นะฮะ เป็นตัว สี่ เป็นไซส์ สี่ นี่เป็นไซส์ สอง ซึ่ง ที่สำคัญที่สุดของผมนะฮะ ผมไม่ค่อยสนใจเรื่องสภาวะภายนอกเท่าไหร่นะครับ เรื่อง marking ไม่ได้สนใจมากนะครับ ตัวนี้ Dunhill หายไปแล้วนะฮะ Dunhill ไม่มีแล้วนะ มีแต่ serial code ประมาณนี้เท่านั้นนะ แล้วก็ ทำการขัดล้างเรียบร้อยแล้ว ก่อนซื้อเราก็ ก็เช็คกันก่อนแล้วนะ ดูดูสภาพโบแล้วว่าโบมันดีมาก ซึ่ง เอ่อ พูดไงดีอะ ปี ไปปีร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยดูสภาพโบเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ผมขัดนิดเดียวนะ ไม่เยอะมากนะครับ ข้างในแบบ เอาพูดง่ายๆถ้าขัดมาแล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันโอเคมากนะครับ ดี ดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่า ตัวนี้กลิ่นโกดรุนแรงเนาะ ก็ก็จะจัดการกับมันได้ ก็ต้องเอาพวกบาลันดี ต้องแช่ ต้องล้าง ก็เสียเวลาไปพอสมควร แล้วก็พอล้างเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ จัดการเปลี่ยนสเต็มใหม่นะครับ ทำตามสูตรของวิษณุนะ ไป สองหมื่น กว่าบาทเอามาย้ำนะ ใครหาว่าบ้าก็ ก็ยินดีนะครับ เพราะไม่ใช่คนปกตินะครับ <laughs> ตัวนี้ เอ่อ รสชาติการสูบก็แตกต่างอย่างมากนะครับ กับ เอ่อ ไป Dunhill ที่ผมมี ผมเป็นคนได้สูบและได้ลองไป Dunhill ตั้งแต่ปี สี่สิบ ถึง แปดสิบ ถึง สองพันสิบ นะฮะ ได้ลองมาหลายตัวมาก ก็ จะเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆได้รู้ว่า ดันฮิลเนี่ยจะแยกเป็นส่วนตัวผมจะแยกเป็นสี่ สี่ยุคสี่สมัยด้วยกันนะครับสี่ยุคสี่สมัยก็คือว่า ดันฮิลยุคของตาอันเฟดเลยนะฮะอันเฟดก็คือ เอ่อคนก่อตั้งคนทำโรงงานดันฮิลนะครับตัวพ่อเลยนะ แล้วก็ยุคของลูกคุณอันเฟดนะฮะแล้วก็ยุคของหลานนะฮะ เอ่อข้อมูลพวกนี้ผมอ้างอิงมาจากคุณต้นนะฮะ <laughs> คุณต้นเพจไปมือสองนะแกมีความรู้ดีมากอันนี้เราก็ เอาข้อมูลแกมาแล้วก็ แล้วก็ทดลองแล้วก็ทดสอบแล้วก็สูบด้วยตัวเองก็ อยากจะอธิบายอยากจะบอกกับเพื่อนๆนะเพราะว่า สมัยก่อนผมสูบไปก็ ก็ถามว่าเฮ้ยดันฮิลดียังไงเขาก็บอกว่าเออก็ดีแต่ไม่มี detail ให้ผมนะมันก็พูดยากแล้วก็คนส่วนใหญ่บางครั้งชอบดันฮิลก็ สูบแต่ดันฮิลไม่สามารถเทียบเคียงไปอื่นได้ไม่สามารถบอกความแตกต่างหรือ character ได้นะครับ ดันฮิลก็จะเป็นไปที่ค่อนข้างเข้มมันนะเข้มมันชัดเข้มมันชัด จัดจ้านนะครับโบร้อนเร็วและร้อนนานคลายความร้อนช้าแต่ให้ควันที่เย็นนะฮะ แล้วก็ เป็นไปที่ ผมพูดได้ว่าเชื่อขนมกินได้นะครับไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะครับไปดันฮิลนะฮะตั้งแต่หลังปี เก้าสิบ ลงมานะครับอ่ะว่าไปตามยุคก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะไปกันคร่าวๆเพราะว่าเดี๋ยวผมจะลง detail อีกทีนึง ก็คือยุคของผมเนี่ยเป็นยุคตั้งแต่เลิกแรมเลยเลิก ประมาณสิบถึงถึงสามสิบไปผมอยู่ยุคนั้นนะเป็นยุคที่คุณอันเฟดได้ หาไป หาไม้ดีๆจากทั่วทุกมุมโลกนะฮะก็คือยุคนั้นจะเป็นยุคหาไม้ที่ดีของของคุณอันเฟรดอยู่ก็คือว่าคุณอันเฟรดก็ สร้าง story ของตัวเองโดยประกาศไปว่าใครมีไม้ที่ดีมาขายที่เขานะฮะแล้วเขาจะให้ราคาดีกว่าเจ้าอื่นนะครับผม ก็ได้ไปเรียบร้อยนะครับซึ่ง ยุคนี้ยุคประมาณสิบถึง ไม่ถึงสามสิบเนี่ยมันมี character พิเศษกว่าตัวอื่นคือมันมีความนุ่มติดมาด้วยนะครับ ไม้มันจะมีรสชาติคล้ายๆกับ ไม้ทางอิตาลีทางฝรั่งเศสนะครับแต่ส่วนยุค ยุคยุคลูกของเขาเนี่ยมันจะเป็นยุคสงครามโลกอันเนี้ยมันค่อนข้าง มั่วมากมันไม่แน่นอนนะเพราะว่าเป็นเป็นยุคที่ สงครามโลกครั้งที่สองแล้ว โรงงานเขาถูกบ้อมนะไม้ดีบ้างไม่ดีบ้างอันนั้นก็วัดดวงกันไปแต่ว่าเริ่มยุคของหลานเขาเนี่ยจะเป็นยุคของ ผมคิดว่าน่าจะเป็นไม้ไม้ไม้จากแอลจีเรียเต็มตัวแล้วจากที่สูบมานะไม้เพราะว่าไม้มันมีความแข็งมาก รสชาติมันก็จะเป็น ค่อนข้างชัดแต่ว่าความนุ่มเนี่ย ไม้ ไม้แอลจีเรียมันจะสู้พวกไม้ของพวกฝรั่งเศสหรือพวกฝั่งทางอิตาลีไม่ได้นะครับก็คือพูดง่ายๆคือ ไม้ของยุคนี้มีความมีมีเข้มและมีนุ่มด้วยนะครับให้รสชาติได้ ดีกว่านะ ส่วนตัวผมว่ามันดีกว่า มันมีความ มีความคลาสสิกกว่านะครับ มันชัดและนุ่มกว่านะ แล้วก็ส่วนยุคที่หลุดจากรุ่นหลานเขาแล้วเป็นยุคอุตสาหกรรม เป็นยุค เอ่อ เขาเรียกของนายทุนแล้ว ตัวนั้นผมไม่คุยนะฮะ เพราะว่ามัน มันไม่มีความเป็นดันฮิลอยู่แล้วนะฮะ สำหรับตัวผมนะ สำหรับการสูบ เอ่อ ถามว่าได้สูบลองแล้วดีไหมก็ ผมว่าไม้มันก็งันๆนะ หลังพวก สองพัน ไปแล้ว ก็แต่ว่าสิ่งที่ดีของดันฮิลก็คือว่าเรื่องความสวยงาม เรื่องความปราณีต เรื่องความเจาะรูในดันฮิลยังดีอยู่นะครับ ในยุค เอ่อ สองพัน ขึ้นไปนะครับ แต่เนื้อไม้ผมไม่ชอบนะ อ่ะ กลับมาตัวนี้ต่อนะว่าผมไปทำอะไรกับมันบ้างนะครับ ก็เนื่องด้วยว่าตัวผมเองสูบ ยาเหนือเป็นหลักนะ ก็ชอบความนุ่มนวลนะฮะ ชอบห้องแชงที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ มาถึงก่อนแรกเริ่มเลยเนี่ย ตัวผมเองก็ เจาะเดินแชงใหม่นะครับ จาก เจ็ด มิลเนาะ ก็เราก็ขยายรูไปเป็น แปด มิลนะ มัน หกจุดห้า มิลแหละ ผมก็ขยายไปเป็น แปด มิล เพื่อที่จะเอาชุด stem เนี่ย stem เนี่ยหักออกเลยนะ ตัดออก แล้วก็ใส่เป็น stem หก มิลไปนะครับ สามารถใส่กรอง หก มิลได้ตัวนี้นะฮะ แต่ว่าผมไม่เอามาใส่กรอง หก มิล ผมเอามาใส่กรองไม้บาย แล้วก็ stem ตัวนี้ผมเดินสว่านเข้าไปค่อนข้างลึก ลึกสุดเลย เพื่อที่จะให้ได้ความยาวของ ของ ของกรองไม้บายให้ได้มากที่สุดนะครับ จากการคำนวณ แล้วก็ตัวนี้เดินสว่านเข้าไปอีกนิดนึง ไม่เยอะมากนะครับ เผื่อห้องอากาศไว้เพื่อแชร์อุณหภูมินะฮะ ประมาณนั้น ก็ สามารถดูดแบบ original เลยก็ได้นะครับ ก็คือว่าใส่ stem เข้าไปอย่างนี้ พอใส่ stem เข้าไปปุ๊บเนี่ย ชุดเนื้อไม้เนี่ยจะถูก stem เนี่ยกดลงไปนะครับ หมายความว่าถ้าเราเสียบไปขนาดนี้ stem ไม้ชุดนี้จะไม่ทำงานแล้ว ก็จะถูก เอ่อ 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 shank ในไม้ในชุดนี้จะไม่ถูกทำงาน stem จะจิ้มเข้าไปแทนนะฮะ เพราะฉะนั้นเนื้อไม้ที่จะ ซับหรือว่าซับหรือว่าซับกลิ่นซับควันหรือซับน้ำเนี่ยมันก็จะลดลงไปเหลือสั้นแค่นี้นะครับ แล้วก็ ให้กลิ่นได้ที่ชัดเป็นสไตล์ของดันฮิลนะฮะ นี่เราก็คง character ไว้ ส่วน step ที่สองเนี่ยที่ผมทำนะฮะ ก็คือว่า อันนี้ก็คือเป็นกลองไม้บายนะครับ สามารถใส่กลองไม้บายเข้าไปได้ดูกลองไม้บายผมซะก่อน ยาวนะ ยาว ยาวมากเลย ยาวประมาณนี้นะฮะ ยาว มีความยาวมากนะ กลองไม้บาย ก็ด้วยความที่อยากจะให้ห้องแช้งมันมีความ ความ กล้องไม่โฟกัสเลย เนื่องอยากจะให้ห้องแช้งเนี่ยมันมีความกว้างเหมือนคาราบาสนะฮะ ไหนๆก็เจาะรูเข้าไปแล้ว แปด มิล ผมก็ ถอย stem มาข้างหลังโดยการใส่แหวนนะครับ ก็คือจะเป็นแหวน ทองเหลืองแบบนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปชุบทองแล้ว เพราะว่าสูบถูกใจมากนะ อันนี้เป็นแหวนทองเหลืองก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ ปึ๊บ นี่ทองเหลืองเสียบเข้าไปนะฮะ แล้วก็ใส่กรองบรายเข้าไปปั๊บ นี้ แล้วเสียบเข้าไปนี่ ก็จะเป็นดันฮิลอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นดันฮิลสไตล์ของวิษณุนะฮะ ซึ่งปกติแล้วผมใช้สูบแบบนี้นะครับ ก็ถ้าจะสูบแบบ standard ก็อาจจะเก็บเอาไว้ให้กับเพื่อนๆที่อยากจะ รู้ แล้วก็อยากจะทดสอบเกี่ยวกับว่าไปยุค หนึ่งเก้าสองสอง มันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือ เป็นไปที่พูดง่ายๆ คือในประเทศไทยคงมีไม่กี่ตัว แล้วก็รวมถึงในทั่วโลกด้วย แล้วก็รวมถึงไปที่เอามาทำแล้วสะอาดและสมบูรณ์ขนาดนี้มันยิ่งหายากนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะคง character ของ ดันคิวเอาไว้นะฮะ ก็คือสามารถถอดชุดไม้บายทั้งหมดออก แล้วก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมได้นะครับ ก็ เอ่อ อย่างน้อยคือผมเป็นช่างไปที่สรรหาเนาะ สรรหาแล้วก็พอมีงบมี budget มีงบประมาณที่จะหาพอหาได้ก็เลย อยากจะเอ่อ เก็บข้อมูลพวกนี้เอาไว้ให้เพื่อนๆนะฮะ ก็เดี๋ยว อีกไม่นานจะที่จะส่งให้ลองก็จะมีคุณปอนวินิตี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปให้ลองกัน แล้วก็พี่ต้นเพจไปมือสองนะครับ สะ <laughs> สภาอะไรนะเขาเรียก เอ่อมิตรมิตรสหายทำพิเศษ เอ้ยมิตรสหายไปพิเศษนะ ที่แบบเอ่อ เขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลกันมาตลอดของพี่ต้นเนี่ยแกข้อมูลแน่นมากนะแกศึกษามาดีมาก แต่ว่า แกยังพูดเลยว่าไปดันฮิลปีลึกกว่า สี่สิบ ไม่มีโอกาสได้สูบเลย ส่วนใหญ่ขายหมดนะฮะ แล้วส่วน ส่วนใหญ่คนที่สูบผมก็มีความรู้สึกว่าเขาอาจจะ เขาเรียก test ไม่ถึงอ่ะ อืม test ไม่ถึงก็คืออาจจะไม่รู้เนาะ เราก็เลยอยากจะเราสูบแล้ว แล้วเราก็อยากให้คนที่มีความสามารถได้สูบดูว่า ว่าจะจะ มีผลยังไงนะฮะ ซึ่งเรื่องราวหรือ story เหล่านี้ก็จะเก็บไว้เป็นข้อมูลกับคน ข้างหลังนะฮะ ว่าเออดันฮิลมันเป็นอย่างนี้นะ เมืองไทยเคยมีนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ ตาโลโก้ดันฮิลไม่เหลือแล้วนะฮะ <laughs> ไม่เหลือแล้วมองไม่เห็นแล้วนะ อืม แต่นี้ผมก็ไม่ค่อยมายเท่าไหร่ ลอนดอนเห็นเป็น แอล แอล เห็นตัว ดี อยู่กระจ้อยเดียวนะฮะ อืม ส่วนตัวนี้ก็อันนี้ยังดีโค้ดมีครบ ยังบ่งบอกให้ได้รู้ว่าเป็นตัว ตัว หนึ่งเก้าสองสอง นะ อันนี้ ก็เป็นอีก ความภาคภูมิใจหนึ่งนะครับ เพราะว่าในวงการไปเนี่ยคนที่มีหัวคิดมีแนวคิดมีนวัตกรรมมันน้อยนะครับ แล้วมันโผล่หัวมาอยู่ในไทยหนึ่งคนก็ ก็ภูมิใจแหละ แล้วมันสูบโคตรอร่อยนะสำหรับผมนี้ แต่ก่อนนี้ได้ไปตัว หกสิบ ตัวดีๆมาก็เอ้ยก็โอเคแล้วนะ โอ้โหมาเจอตัวนี้คือชอบจริงไม่ได้แบบว่า ก็เรียกว่า insight นะว่าเฮ้ยชอบที่มันเก่า ตอนแรกสูบมีเข้าใจว่ามันเฮ้ยมันแปลกมากโทรไปถามคุณต้นเลยว่าคุณต้นทำไม ไปยุคสองสองที่ผมสูบมันค่อนข้างแปลกประหลาดไม่เหมือนกับไปดันฮิลทั่วๆไปเลยปกติว่าไปดันฮิลมันจะค่อนข้างเข้มชัดค่อนข้างรุนแรงนะแต่ตัวนี้ค่อนข้างนุ่ม เขาก็เลยบอกว่าอ๋อเป็นยุคนั้นเป็นยุคที่คุณอันเฟดเขาประกาศซื้อไม้ดีๆจากทั่วทุก ทุกโรงโรงผลิตไม้บายเลยนะครับก็เขาให้ราคาพิเศษ มันก็เอ่อ warranty ในด้านหนึ่งแล้วว่าเออไม้ตัวนี้อาจจะเป็นไม้ที่เออ เป็นไม้พิเศษของของแต่ละเจ้าสมัยนั้นที่คุณอันเฟดเลือกมานะแต่ก็ ลายไม้เนี่ยไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยนะดูแบบเหมือนไม้กะโหลกกะลาทั่วๆไปแต่มันแต่ถ้าคนดูเป็นจะรู้แหละอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวผมจะ มาบอก character ของไปพิเศษความพิเศษของของไม้เก่าๆให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะก็คือว่า ไม้เก่าเนี่ยสังเกตเห็นคราบดำไหมฮะ คราบดำนี้ไม่ใช่คราบลงสีใหม่นะครับคราบดำพวกนี้เนี่ยดำมันเหมือนเหมือนกับการลงสีนะครับแต่ว่ามันมันไม่ใช่นะมันคือ มันคือคราบที่เอ่อ เรียกคราบทาหรือคราบมือคนที่จับแล้วมันผ่านเวลามานานๆนะครับลาย grain นี้มันจะดำดำแบบดำซกมกอ่ะ มันจะไม่ได้ใช่ดำสีนะโอ้ยกล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย ถ้าเพื่อนๆจะหาซื้อไปเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยลองดูก็ได้นะครับเนี่ย กันหน่อยจ้าเออ เนี่ยมันจะดำแบบเนี้ยดำซกมกอย่างเงี้ยมันจะไม่ดำแบบดำสีอ่ะอืม ประมาณนี้นะผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่ตัวผมเองผมดูก็ค่อนข้างรู้เพราะว่า ผมเป็นช่างภาพด้วยแล้วก็ ดูงานเมืองนอกบ่อยนะก็เลยรู้ว่าเออมันโอเคแหละแล้วก็เสียงนี่มันค่อนข้างแน่นมากเลย เหมือนแก้วเลยครับ เสียงมันคลิกเหมือนแก้วเลยนะฮะ เออแล้วข้อพิเศษอีกอย่างหนึ่งของดันฮิลปีสองสองนี้ก็คือว่ามันสูบแล้วเย็น <laughs> มันสูบและเย็นกว่าพวกตระกูลตั้งแต่ปี สี่สิบ ขึ้นไปเลยนะครับมีความเย็นพิเศษนะครับจนปี สองพัน ตัวนี้สูบเย็นกว่านะครับ สูบเย็นแล้วก็นุ่มนะประมาณนั้น เอาละเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวมา Transformer ให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งโอ้มันเทพแค่ไหนไปผมไม่มีลูกเล่นเยอะนะเอากองถอดออกปุ๊บใช่ไหม ก็ถอดริงนี้ออกนะ ถอดริงออกปั๊บ เสร็จแล้วก็เสียบเข้าไปมันก็ กลายเป็น Dunhill Standard เหมือนเดิมนะครับเป็น original นะครับ มันสามารถเป็นทั้ง original แล้วก็เป็นทั้ง Inside วิษณุได้นะครับ <laughs> ก็ภูมิใจนำเสนอนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าฝรั่งมาเห็นคงก็ด่าตายแล้ว เพราะว่าไปพวกนี้มันเป็นไปที่ค่อนข้าง rare item และหายากแล้วเรามา ปูยี่ปูยำซะขนาดนี้นะฮะ แต่ก็ คือที่ทำได้ก็คือเพราะว่ามั่นใจว่าฝีมือมีถึงพอสมควรเลยที่จะทำให้มันไม่เสียหายได้นะครับ ก็ก็เสียหายมาเยอะเลยรู้เทคนิครู้อะไร การเจาะ shank ลงไปที่มีความบางเสี่ยงแตกมากเลยนะครับ เสี่ยงมากๆที่จะทำให้มันแตกได้ แล้วก็การยัด stem ถ้ามันไม่พอดีใช้ไปนานๆมันก็แตกได้นะครับ ประมาณนั้น อันนี้ก็ เราเสียหายมาเยอะครับ เราไม่กลัวแล้ว <laughs> เราทำได้แล้ว <laughs> ก็เลยมาเป็นรุ่นตัวนี้นะครับ โอเค ก็ present กันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว คลิปต่อไปผมอาจจะทำเกี่ยวกับ Dunhill ล้วนๆเลย จะเป็นเกี่ยวกับไป Dunhill แล้วให้ข้อมูลเพื่อนๆกันนะ เพราะว่าผมสูบมาเยอะมาก ก็ไม่อยากให้ความรู้เหล่านี้หายไปนะฮะ เผื่อผมตายไปก่อน <laughs> เผื่อที่ว่าเพื่อนๆ ใครที่รักหรือชอบ Dunhill จะมาหาจะมาซื้อกันก็ จะได้ไม่ผิดหวังนะ จะได้ซื้อถูกรุ่นถูกปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ก็ หวังว่าจะเป็นข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ สมควรแก่เวลา ผมก็ขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกับผมใหม่ในโอกาสหน้ากับ วิษณุ Pipe Mentality ครับผม